ขันคลายน็อตเข็มขัดรัดท่อออก โดยให้ขันทวนเข็มนาฬิกา เสร็จแล้วดึงสายแก๊สเก่าออกจากหัวปรับแรงดันแก๊ส จากนั้นต่อสายแก๊สเส้นใหม่ โดยนำสายแก๊สเสียบเข้ากับหัวปรับแรงดัน หรือวาล์วแรงดัน เสียบเข้าไปให้สุด เมื่อสุดแล้วใช้ไขควงหัวแฉกหรือไขควงปากแบน ขันน็อตเข็มขัดรัดท่อเข้าให้แน่น โดยให้ขันไปตามเข็มนาฬิกา เมื่อแน่นแล้วเสียบสายแก๊สเข้ากับท่อส่งแก๊สที่ด้านหลังเตาแก๊ส โดยทำการเสียบเข้าไปให้ถึงขีดสีแดง จากนั้นขันน็อตเข็มขัดรัดท่อเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วนำขาตั้งหม้อวางบนหัวแก๊ส แล้วทำการเปิดแก๊ส โดยหมุนเปิดวาล์วที่ถังแก๊สประมาณหนึ่งรอบ โดยการหมุนให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา จากนั้นกดลูกบิดและหมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อจุดไฟ เมื่อไฟติดแล้วก็สามารถใช้งานเตาแก๊สได้เลย และเมื่อใช้งานเตาแก๊สเสร็จ ให้ทำการหมุนปิดวาล์วถังแก๊ส โดยการหมุนให้หมุนไปตามเข็มนาฬิกา หมุนเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วหมุนลูกบิดไปที่ตำแหน่งปิด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ